'Cause I'm really in love with you.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ หรือหมอแก้วพารวยนะคะ ในคลิปนี้กับแนวทางเสี่ยงโชคประจำวันที่ 7 มกราคม 2564 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคพวกคุณกันบ้าง เลขอะไรที่จะทำให้คุณเฮงคุณปัง แต่เมื่อเช้าไปทำบุญปล่อยปลาใส่บาตรมาเรียบร้อยแล้วเอาบุญมาฝาก แล้วก็เมื่อวานไปทำบุญลงศพตอนกลางคืนฝากน้องไปไม่ได้ไปเอง ก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญ เพราะจริงๆไปเองแล้วมันไม่มีที่จอดรถ ก็เลยกลางคืนได้คุยกับน้องท่านนึงที่สนิทกันก็เลยโอนเงินฝากไปทำบุญเรียบร้อยแล้วน้องก็แปะนู่นนี่นั่นให้มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนอ่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรอะไรอะไรยังไงแบบให้โชคบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ Facebook หมอแก้วพารวยกับหมอแก้วแม่นชัวร์ถ้าเกิดเข้าไม่ได้ยังไงก็ดูที่ YouTube เพราะว่าลงคลิปแน่นอนค่ะอ่ะมาดูกันว่ายังไงบ้าง วันอาทิตย์กับวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับความรักหรือคนรัก วันนี้คนรักจะให้โชคให้ลาภอาทิตย์กับพุธซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักนะคะ ความรักจะให้โชคให้ลาภให้สิ่งที่ดีๆกับคนที่เกิดวันอาทิตย์กับวันพุธค่ะ วันจันทร์ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองนะคะ วันนี้ตัวเองจะเฮงจะปังจะรวยได้โชคได้ลาภจากตัวเองค่ะ วันอังคารให้ซื้อวันอังคารกับวันศุกร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะ อังคารกับศุกร์ให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน วันนี้คนที่อายุน้อยจะให้โชค เลขที่เขาชอบหรืออายุเขาเบอร์ติดต่อเขาก็ได้นะคะ ย้ำนะคะ อังคารกับศุกร์นะคะ อังคารกับศุกร์ซื้อเลขคนอายุน้อย แล้วก็วัน พฤหัสให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ หรือเลขที่ตัวเองเคยถูก ย้ำนะคะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ หรือเลขที่ตัวเองเคยถูก เราจะได้โชคได้ลาภได้ความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะพระพิฆเนศจะประทานสิ่งที่ดีให้คุณค่ะ ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขการทำบุญนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็ซื้อเลขปล่อยปลาของหมอแก้วก็ได้ ใครที่อยู่ใน Facebook หมอแก้วพารวย ไปดูอันนั้นได้เลย เพราะจะมีจำนวนปลาเลขปล่อยปลาอยู่เสิร์ชหมอแก้วพารวยเจอเลยค่ะ แฟนเพจหมอแก้วพารวย ก็จะมีเลขทำบุญอยู่เผื่อพวกคุณจะเอาไปซื้อเลขนะ จะได้เฮงๆรวยๆปังๆกัน โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับแนวทางในวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็กดแบ่งปันกดติดตาม กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้กันให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ